ถ้าเราพูดถึงโดรนเนี่ยนะครับ โดรนเนี่ยมันจะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบหลากหลายประเภทมากๆเลยในปัจจุบันนี้ มีทั้งแบบโดรนที่เป็นใบพัดเออนะครับที่สามารถบินขึ้นในแนวดิ่งได้นะครับ แต่ว่าไอ้โดรนประเภทนี้มันก็จะบินได้ช้านะ แต่ถ้าเกิดว่าโดรนที่พุ่งตัวออกไปแล้วก็ต้องมีรันเวย์ในการใช้การบินหรือว่าในการ take off ของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความเร็วในการบินได้สูงกว่านะครับ หรือแม้แต่โดรนคามิกาเซ่ที่ต้องใช้เครื่องดีดในการส่งตัวมันเข้าไปเพื่อที่จะทำการบินเข้าไปโจมตี แต่ถ้าว่าถ้ามีโดรนรุ่นหนึ่งครับสามารถบินขึ้นในแนวดิ่งได้ แต่สามารถปรับเปลี่ยนใบพัดของมัน ให้กลายเป็นโดรนที่สามารถวิ่งได้เร็วเหมือนโดรนที่ต้องใช้พื้นที่ในการ take off ของมันได้ มันนั้นจะมีคุณสมบัติมากน้อยเพียงใดและมันมีประสิทธิภาพหรือว่ามีประโยชน์มากเพียงใดครับ ซึ่งโดรนในวันนี้แอดนั้นจะขอมาพูดถึงนะครับ โดรนในตระกูล Nomad ครับของบริษัท Lockheed Martin ที่ได้มีการพัฒนาออกมา ซึ่งโดรนรุ่นนี้มันจะมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับของกองทัพอเมริกานี้เดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้ครับ ในบริษัท Lockheed Martin ครับก็ได้มีการเปิดตัวโดรนรุ่นหนึ่งครับ โดรน VTOL ครับ เป็นโดรนปีกหมุนไร้คนขับ ยู เอส ยู เอ เอส ตระกูล Nomad ครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่ Lockheed Martin นั้นเขาได้ผลิตขึ้นมาครับ โดรนรุ่นนี้ครับจะสามารถปรับขนาดได้ และก็ไม่ต้องพึ่งพารันเวย์ครับในการขึ้นบิน ได้รับการออกแบบครับมาเพื่อสำหรับภารกิจลาดตระเวนขั้นสูง โจมตีเบา และภารกิจโลจิสติกที่มีการโต้แย้งในปฏิบัติการหลายพื้นที่นั่นเอง การประกาศครั้งนี้ครับถือเป็นก้าวสำคัญในความพยายามของบริษัท Lockheed Martin ครับในการขยายขีดความสามารถของระบบอัตโนมัติ ให้ครอบคลุมปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐอเมริกาจนไปถึงในอนาคตได้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าอเมริกาก็จะมีโดรนหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบแล้ว แต่ว่าโดรนส่วนใหญ่ที่สามารถบินด้วยความเร็วสูงได้ ก็ต้องพึ่งเครื่องดีดตัว หรือไม่ก็ต้องพึ่งรันเวย์เพื่อที่จะทำการบินครับ แต่ถ้าว่าตระกูล Nomad นี้ครับสร้างขึ้นครับโดยใช้โครงสร้างใบพัดคู่ร่วมกับปีกตรึงครับช่วยให้เครื่องนั้นสามารถยกตัวขึ้นครับในแนวดิ่งได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ จากนั้นครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนใบพัดนั้นครับให้เป็นแนวนอนที่มีประสิทธิภาพ ความสามารถ สอง แบบหรือว่า สอง โหมดนี้ครับช่วยเพิ่มระยะการบินและความทนทานครับเมื่อเทียบกับโดรนปีกหมุนทั่วไป ขณะเดียวกันครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้รันเวย์หรือระบบการปล่อยตัวโดรนแบบโดยเฉพาะเหมือนรุ่นก่อนๆที่เคยมีมาหรือว่าทั่วโลกที่เคยมีมาครับสถาปัตยกรรมระบบสามารถปรับขนาดได้ครับตั้งแต่แพลตฟอร์มขนาดกระทัดรัดในกรุ๊ป สาม จนไปถึงนะครับโครงสร้างเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ หรือมีพื้นที่ความบรรจุนะครับหรือความทุกข์หรือว่าการเพิ่มเติมน้ำหนักเข้าไปนะครับอย่างเช่น ยู เอช หกสิบ Black Hawk นั่นเอง แนวคิดปีกโรเตอร์โบลครับใช้กระแสลมจากโรเตอร์ที่ควบคุมปีกครับเพื่อแรงยกขึ้นขณะปฏิบัติการในแนวดิ่ง และก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการลอยตัวครับรวมไปถึงการควบคุมการบินเมื่อบินไปข้างหน้า Nomad นี้ครับจะเปลี่ยนมาใช้แรงยกจากปีก จึงช่วยครับเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิง และความทนทานของภารกิจได้อย่างมาก การเปลี่ยนผ่านทางอากาศพลศาสตร์ ได้รับการจัดการโดยอัตโนมัติผ่านระบบควบคุมขั้นสูงนะครับของ Sikorsky ทำให้เครื่องบินหรือว่าโดรนรุ่นนี้ครับสามารถปรับรูปแบบการบินให้เหมาะสมได้เองครับในสภาพแวดล้อมและประเภทภารกิจที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเกิดในพื้นที่แคบภารกิจที่แบบไม่เร่งรีบก็บินแบบปกติ แต่ถ้าเกิดมีความเร่งรีบหรือว่ารวดเร็วในการโจมตีเข้าไปโจมตีก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนปีกไปอีกแนวหนึ่ง และการทดสอบการบินครั้งแรกครับก็ได้มีการเริ่มต้นขึ้นครับในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยต้นแบบ Nomad ห้าสิบ ครับซึ่งเป็นเครื่องสาธิตมีปีกกว้างนะครับอยู่ประมาณ สิบจุดสาม ฟุต ซึ่งผ่านการทดสอบการบินขึ้นในแนวดิ่งครับการเปลี่ยนผ่านระหว่างใบพัดกับปีก และการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ปัจจุบันครับ Sikorsky นี้ได้พัฒนา Nomad เป็นรุ่น หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นรุ่น Group สาม ครับซึ่งมีช่วงปีกนะครับกว่า สิบแปด ฟุต ความสามารถการบินครับได้ภายในไม่กี่เดือน เครื่องบินรุ่นนี้หรือว่าโดรนรุ่นนี้ครับได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภารกิจ ไอ เอส อาร์ ทางยุทธวิธีและก็การขนส่งสัมภาระเบาในภารกิจที่มีความคล่องตัวสูง หรือภารกิจที่ต้องใช้ความทรหดในการเข้าไปส่งของนั่นเอง โดรนรุ่นนี้ครับมีระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดไฟฟ้า ช่วยให้ปฏิบัติการนะครับในภารกิจตรวจการ และก็ลดสัญญาณความร้อนครับเพื่อความสามารถในการเอาตัวรอดในพื้นที่ที่มีการต่อสู้ หรือมีระบบป้องกันภัยทางอากาศเยอะ คาดว่าครับ Nomad รุ่นใหญ่จะจัดในประเภท ยู เอ เอส ครับหรือว่าอยู่ในกลุ่ม สี่ หรือกลุ่ม ห้า และเปลี่ยนมาใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเดิมสำหรับสัมภาระ หรือว่าการบรรทุกสัมภาระที่หนักขึ้น และมีพิสัยปฏิบัติการที่กว้างขึ้นครับ โดรนขนาดใหญ่เหล่านี้อาจจะมีช่องบรรทุกสัมภาระภายใน และภายนอกแบบแยกส่วน ซึ่งสามารถรับเซ็นเซอร์อิเล็กโทรออปติกครับชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อาวุธนำวิถีแม่นยำ หรือแม้แต่ node ไอ เอส อาร์ ครับที่สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายได้ อินเทอร์เฟซบรรทุกสัมภาระนะครับที่ปรับขนาดได้ และระบบภารกิจครับที่กำหนดโดยซอฟต์แวร์ จะช่วยให้สามารถปรับเปลี่ยนการตั้งค่าได้อย่างรวดเร็ว ในภาคสนามสำหรับภารกิจหลากหลาย รวมถึงครับการลาดตระเวนทางทะเล การติดอาวุธ และการส่งกำลังบำรุงส่วนหน้า การสนับสนุนทำงานเป็นทีมแบบมีคนขับและไร้คนขับ สายการผลิต Nomad ทั้งหมดครับ เคลื่อนด้วยสถาปัตยกรรมอัตโนมัติ หรือว่า Matrix ของ Sikorsky ซึ่งเป็นระบบควบคุมการบินแบบเปิดครับที่สามารถประมวลผลโปรไฟล์การบินที่ซับซ้อน การหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง การประสานงานยานพาหนะหลายคัน และการวางแผนภารกิจใหม่แบบเรียลไทม์ Matrix ช่วยให้สามารถปฏิบัติอัตโนมัติได้อย่างรวดเร็วสมบูรณ์ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มี จี พี เอส และสามารถผสมผสานครับกับเครือข่ายควบคุมและสั่งการร่วมกันได้ ซึ่งทำให้ Nomad นี้ครับสามารถทำหน้าที่เป็นทรัพย์สิน ไอ เอส อาร์ ถาวร เป็นโดรนบรรทุกอาวุธเคลื่อนที่ และโหนดโลจิสติกทางอากาศสำหรับกองทัพอเมริกา แม้ในสภาวะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่สภาวะที่ต่อต้านการเข้าถึงอย่างขั้นสุด จากมุมมองของปฏิบัติการรบครับ Nomad นี้นำเสนอแพลตฟอร์มโดรนเชิงกลยุทธ์ที่สามารถขึ้นลงจอดได้จากสถานที่จำกัด และไม่มีการเตรียมความพร้อมครับ เช่น ดาดฟ้าเรือ หลังคาเรือ พื้นที่ป่าโล่ง ด้วยคุณสมบัติเสียงต่ำ ความทนทานยาวนาน และความสามารถการบินแบบ Nap of the Earth ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งครับสำหรับภารกิจลาดตระเวนเชิงลึก หรือสนับสนุนการโจมตีที่แม่นยำ ในปฏิบัติการสำรวจครับ Nomad นี้สามารถให้บริการส่งเสบียงครับ ความต้องการแก่หน่วยที่กระจายตัวอยู่ทั่วไป โดยไม่จำเป็นต้องติดตั้งนะครับ ขบวนเรือที่เสี่ยงภัย หรือศูนย์ส่งเสบียงที่เปราะบางอาจจะถูกโจมตีได้ง่าย ก็ใช้โดรนบินไปส่งมันเลยนะครับ ก็ไม่ต้องมีความเสี่ยงที่จะโดนสกัดกั้นหรือว่าการโจมตีในการส่งเสบียงให้กับกองกำลังส่วนหน้า โดยแพลตฟอร์ม Nomad ครับก็ได้รับการออกแบบนะครับ โดยคำนึงถึงการทำงานอัตโนมัติในอนาคต และการประสานงานรวมกับ เอ ไอ ครับ ซึ่งโครงสร้างอากาศยานและก็ซอฟต์แวร์ระบบภารกิจเป็นแบบ modular ช่วยให้สามารถติดตั้งนะครับหน่วยประมวลผล เอ ไอ เพื่อที่จะให้มันนั้นตรวจจับเป้าหมายแบบเรียลไทม์ การทำงานที่มีภูมิประเทศ และการประสานงานแบบกลุ่ม ในสภาพแวดล้อมที่มีภัยคุกคามสูงครับ Nomad สามารถนำไปใช้งานในรูปแบบกองกำลัง เพื่อปฏิบัติการภารกิจเฝ้าระวัง หลอกลวง หรือแม้แต่โจมตีแบบซิงโครไนซ์ โดยใช้ตรรกะภารกิจอัตโนมัติ และการรวมข้อมูลแบบเรียลไทม์จากหลายแพลตฟอร์มนั่นเอง Sikorsky ครับยืนยันว่า Nomad จะถูกนำเสนอในงานนิทรรศการกลาโหมนะครับของ เอ ยู เอส เอ สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ครับ โดย Nomad หนึ่งร้อย ครับจะถูกจัดแสดงเป็นรุ่นพื้นฐานสำหรับปฏิบัติภารกิจทางยุทธวิธี คาดว่ารุ่นในอนาคตจะพัฒนาไปสู่ภารกิจที่มีความทนทานยาวนานมากยิ่งขึ้น และความจุในการบรรทุกที่สูงขึ้น และการบูรณาการครับกับการยิงระยะไกล และระบบสั่งการรวมไปถึงครับระบบควบคุมร่วมกันทุกโดเมน หรือว่า เจ เอ ดี ซี ทู นั่นเอง ด้วยการผสมผสานอันเป็นเอกลักษณ์ครับระหว่างความคล่องตัวของเครื่องบินปีกหมุน และความทนทานของเครื่องบินปีกตรึง รวมไปถึงครับระบบการบินอัตโนมัติของ Nomad คือแพลตฟอร์มอากาศยานไร้คนขับ VTOL ยู เอ เอส รุ่นใหม่ ที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะครับสำหรับความต้องการในสนามรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การออกแบบสะท้อนครับให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ สู่ระบบการบินที่ยืดหยุ่น ไม่ต้องพึ่งพารันเวย์ซึ่งสามารถปฏิบัติการในพื้นที่พิพาทได้อย่างลึกล้ำ และขณะเดียวกันนั้น ก็สนับสนุนการซ้อมรบร่วม การส่งโลจิสติก และการกำหนดเป้าหมายในสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ในสงครามที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ และอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ โดรนรุ่นนี้มีความดีความเด่นยังไง ก็คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่โดรนโจมตีหรือว่ามันไม่ไม่ได้เด่นไปสักทางหนึ่งแต่ว่ามันปฏิบัติการได้หลายอย่าง สอดแนมก็ได้นะครับ ดักฟังก็ได้ แอบถ่ายก็ได้นะครับ บินในพื้นที่จำกัดได้ ไม่ต้องใช้รันเวย์ในการบิน สามารถขึ้นลงแนวดิ่ง และก็ปรับเปลี่ยนเป็นโดรนปีกตึงทั่วไปที่มีความเร็วการบินสูงประหยัดเชื้อเพลิง ขนส่งโลจิสติกได้ ขนส่งเสบียง ขนส่งอาวุธได้นะครับ ในความได้เปรียบส่วนนี้แหละครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้กำลังพลเพื่อที่จะขนส่ง ถึงแม้ว่าเราอยู่แนวหลัง แต่ว่าส่งของไปแนวหน้า ถ้าเกิดว่าใช้ขนขนส่งเข้าไป อาจจะมีกองกำลังที่มาดักโจมตีมาดักซุ่ม แต่ถ้าเกิดว่าใช้โดรนเข้าไปโอเค โดรนอาจจะเสียหาย แต่ว่าเราก็ไม่ต้องเสียกำลังพล ถึงแม้ว่าโดรนจะเสียหายมันก็ต้องใช้ของที่จะไป anti-drone อ่ะเออนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าระบบของ Nomad นี่ก็มีการผสมผสานโมดูลหลายรูปแบบนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวรอดจากการโจมตีอยู่แล้ว และนี่ครับก็คือโดรนรุ่นใหม่ของบริษัท Lockheed Martin และใกล้จะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือ VTOL ตระกูล Nomad ของทางบริษัท Lockheed Martin ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับโดรนรุ่นนี้ มองแล้วว่ามันมีประสิทธิภาพหรือว่าเหมาะสมน่าสนใจหรือไม่นะครับ ก็ลองแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆมานะครับ แอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า อาจจะมีโดรนรุ่นใหม่มาเออก็เล่ากันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ